เลี้ยงลูกเองไม่ขอรับเงินพ่อของลูก แม่เลี้ยงเดี่ยว บีมวรานิษฐ์ กลายเป็นเสาหลักครอบครัวหลังพ่อดี๋ ดอกมะดันจากไป เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลมัมคนเก่งที่พูดคำไหนคำนั้นสำหรับบีมวรานิษฐ์ลูกสาวตลกชื่อดังดี๋ ดอกมะดัน ลูกชายน้องโซ งานนี้สาวบีมยึดหลักเลี้ยงลูกด้วยตนเองไม่ขอความช่วยเหลือจากอดีตคนรัก ทั้งนี้เผยถึงอดีตคนรักที่เป็นพ่อแท้ๆของลูกว่า ก็ได้มาเยี่ยมวันแรกหลังกำเนิด แต่ไม่ได้เซ็นการรับรองลูก พร้อมยันสถานะเพื่อนกันเท่านั้น น้องเลี้ยงค่อนข้างง่าย แต่ด้วยความที่เลี้ยงเองก็จะเหนื่อยมาก ไม่ได้นอนเลย ได้นอนมากที่สุด2 ชั่วโมงที่ติดต่อกัน ด้วยความที่ตั้งใจอยากเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด ให้นมแม่อย่างเดียวด้วย ก็คลอดตามเกณฑ์ค่ะ แต่มาเร็วกว่าที่คาดไว้ประมาณหนึ่ง แวบแรกที่เห็นออกมาวางไว้ตรงหน้ารู้สึกหน้าเหมือนตัวเอง ตื้นตัน ฝ่ายชายก็มาเยี่ยมตอนคลอดวันแรก เราก็เป็นเพื่อนกันแล้ว เรื่องค่าเลี้ยงดูอย่าเรียกว่าให้ความช่วยเหลืออะไรดีกว่า หน้าที่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแล ไม่ได้จดรับรองลูกอะไร เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ได้โกรธกันอะไร การรับรองลูกมันมีผลในเรื่องเอกสาร ไม่อยากให้อนาคตของลูกยุ่งยาก ส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดูขอเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกัน บีมตั้งใจเป็นซิงเกิลมัมรับผิดชอบค่าเลี้ยงดูต่างๆ ในสิทธิ์การเลี้ยงดูเป็นของเราคนเดียว เราเป็นแม่คนแล้ว เราต้องเข้มแข็ง มันมาเองโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลย ยิ่งเห็นหน้าเขาแล้วยิ่งอยากดูแลให้ดีที่สุด ให้ความรักเขาอย่างเต็มที่ดีกว่าค่ะ ลูกเริ่มรู้เรื่องแล้ว เคยถามถึงพ่อไหม ไม่ค่ะ แต่ว่าเขาก็อยู่ในวัยที่เขารู้ว่าคนนี้ป๊าป๊า นี่คือพ่อแม่ลูก เขาไม่เคยถามค่ะ ทางคุณพ่อได้ติดต่อมาอยากพบเจอลูกไหม ส่วนตัวบีมไม่อยากให้เจอในเวลานี้ด้วยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกสับสน ว่าทำไมพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกัน อยากให้เขาจำภาพว่ามีคุณยาย มีแม่ น้า และตัวของเขาเอง แต่พอถึงวัยหนึ่งที่เข้าโรงเรียนแล้ว ต้องดูต่อไปว่าเขาจะถามเราว่าอย่างไร แต่เขาก็มีติดต่อมาบอกว่าอยากเจอลูก แต่พอบีมบอกไปว่าไม่พร้อมเขาก็ไม่เซาซีอะไร ก็เงียบหายกันไปเป็นปีแล้วค่ะ ไม่คุยกันเรื่องลูกบ้างเหรอคะ ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ถ้าคุยก็คุยกันทางไลน์ล่าสุดที่คุยกันช่วงวันเกิดลูก เขาอยากเจอ แต่เรายังไม่พร้อม เพราะเราก็ชัดเจนว่าเราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเราจะเลี้ยงเอง หลังจากสูญเสียคุณพ่อไปแล้ว สาวบีก็พบว่าครอบครัวของเธอมีหนี้สินอยู่เกือบ 10 ล้านบาท ทำให้เจ้าตัวต้องทำงานหนักไม่ว่าจะเป็นถ่ายนิตยสาร พิธีกร PR ถ่ายแบบ รวมถึงขายตามตลาดนัด แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยหวั่นยอมทำทุกอย่างเพื่อเร่งหาเงินมาใช้หนี้ให้กับครอบครัว และด้วยความอดทนของสาวแกร่งคนนี้ทำให้เธอสามารถจัดการหนี้สินกว่า 10 ล้านบาทภายในเวลา 4 ปี ถึงแม้ว่าวันนี้ปัญหาเรื่องหนี้สินจะหมดไป แต่เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างน้องเบลชยานิดก็มาไม่สบาย ทุกวันนี้สาวบีมได้พาครอบครัวก้าวผ่านปัญหาต่างๆได้หมดแล้ว และเธอยังคงทำหน้าที่ดูแลแม่และน้องต่อไป และเธอบอกว่าจะทำให้ดีที่สุด เก่งแบบนี้รับรางวัลลูกกตัญญูไปได้เลยค่ะ ก่อนหน้านี้เคยคิดไหมว่าจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ ทุกๆคนที่เป็นแม่ เขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเขาจะทำได้ค่ะ ในตัวบีมคิดว่าบีมทำดีที่สุดที่จะทำได้ค่ะ